สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงคลิปวิดีโอยาวอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นแม่ก้อยลงคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ การทำอาหารมื้อนึงเนี่ยเมนูนึงเนี่ยมันสามารถทำได้หลายคลิปนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะลบหรือเคลียร์คลิปทิ้งเนี่ยแม่ก้อยก็จะพยายามตัดให้เป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวมาลงให้หมดนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้รู้สึกเสียดายคลิปนั่นเองเนาะก็ทำกับข้าวกินทุกวันนะคะ คลิปค่อนข้างเยอะ วันนี้ได้เนื้อมาจากแมคโครนะคะ ก็จะมาล้างแล้วก็ทิชชู่ซับให้แห้งนะคะ
ก็จะใช้
ทุกคนหมักด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะพริกซ้ายพริกขวาประมาณนี้เนาะวันนี้นำไปดาดในกระทะนะคะ หรือว่านำไป grill ด้วยเนยเนาะก็จะไม่หมักเยอะนะคะ ไม่งั้นกระทะไหม้นะเพื่อนๆเวลาทำเนื้อย่างเนยนะคะแม่ก้อยก็จะหมักแค่นี้เลยเกลือกับพริกไทยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ ใส่เนื้อลงไปเนาะเรานะคะก็คือชอบสุกมากสุกน้อยขึ้นอยู่ที่เราเลยนะคะ สามารถจัดได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือทำให้พ่อบ้านเขาเนาะเขาก็จะเป็นแบบมีเดียมมีเดียมหน่อยนะคะ ถ้าส่วนตัวเวลาแม่ก้อยกินด้วยนะคะแม่ก้อยจะค่อนข้างเน้นไปทางสุกเลยนะคะ ก็ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ เหมือนเราเวลาเราทำกินเองเนี่ย ส่วนไหนที่เป็นชิ้นของแม่ก้อยแม่ก้อยก็ทำสุกไปเลยนะคะ ส่วนไหนเป็นของพ่อบ้านก็จะประมาณนี้ เมื่อก่อนเขาก็จะกินทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนช่วงหลังมานี้แหละ ก็จะงดงดลงหน่อยเนาะอันนี้ประมาณ 3 อาทิตย์ได้นะคะ ที่ว่าเพิ่งจัดเนื้อชิ้นนี้นะคะ เพื่อนๆเมื่อก่อนนะคือกินทุกอาทิตย์เลยเนาะแล้วเมื่อวานนะคะ ที่เราไปแมคโครก็ได้เนื้อมา 1 ชิ้น ชิ้นนี้ก็ราคาแค่100กว่าบาทนะคะ ทุกคนถือว่าดีมากๆเนาะเป็นเนื้อที่อร่อยนุ่มนะคะ แล้วก็หมักนิดนึงหน่อยนึงก็อร่อยแล้วนะคะแล้วก็ทานคู่กับผัก ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะนี่ค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ข้างในเขาก็จะมีเดียมมีเดียมหน่อยนะคะ วันนี้น้ำจิ้มของแม่ก้อยนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็จะเป็นแบบจิ้มแจ่วมะขามเนาะก็จะมีพริกมีผงชูรสนะคะ มีน้ำปลานะคะ มีน้ำมะขาม แล้วก็จะมีน้ำเปล่านิดนึงน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ชิมรสดูเนาะออกเผ็ดออกเปรี้ยวออกหวานนะคะ เปรี้ยวก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นมะขามเปียกนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าอร่อยลงตัวเนาะใส่ข้าวคั่วลงไปบอกเลยว่ามันหอมมากๆนะคะ ทุกคนเมนูนี้ ทานคู่กับผักสดเนาะก็จะเป็นผักสลัดนะคะ อันนี้เขาก็กินเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนาะวันนี้แม่ก้อยก็เลยขอลงคลิปยาวสักหน่อยก่อนที่จะเคลียร์คลิปทิ้งนั่นเองนะคะ ก็จะลงได้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวเนาะทุกคนเนาะเวลาที่เราทำคลิปอะสำหรับคนชอบทำคลิปแบบแม่ก้อยนะคะทำเมนูอาหารอะไรกินเนี่ยก็จะถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ก็จะได้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวช็อตสั้น ๆ ที่น่ากินช็อตสั้น ๆ ที่ดูว้าวนะคะ เราก็เอามาลงเผื่อแบบว่า ก็คือลงไปเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนจะคลิปปังหรือคลิปจะดังนะคะเพื่อนๆเห็นช็อตไหนที่มันน่ากินช็อตไหนที่มันสวยงามเราก็ตัดมาลงเป็นคลิปสั้นนั่นเองนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบอร่อยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ทานคู่กับผักสดเนี่ยกินแทนข้าวเย็นไปเลยค่ะ